ยามเบิ่งนกอีกก่อนบาดนี่ใส่หม่องนี้ล่ะ โบดเคยใส่แล้วเซียนโบดใส่หม่องนี้มื้อนั้นก็ได้ ใส่อยู่พุ่นแล้ว ยับมานี่มันคู่กันคักแท้ไปใส่ งามงามนกต่อคู่สี่เทื่อห้าเทื่อบินลงไป ว่ามันถืกถืกทั้งสองเลยนั่น แพ็คคู่เลยบาดนี่ เสียงใหญ่แพ็คคู่เลยบาดนี่ แพ็คคู่แพ็คคู่ โอ้ยบาดนี่ หันแล้วบ่เคยได้จักเทียดอกอันสองตัวนั่นเซียนโบดได้เรื่อยอยู่ เอ้ย นกผูทั้งสอง แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ อู้มีแต่นกผูมาเด้นี่มันตีกัน ตีกันแล้วมันก็ลงมาเลย แพ็คคู่โอ้ยมันก็ไหล บ่เอาเลยเพิ่นนี่ เก็บนกก่อนครับบัดนี้